สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ
ครับครับครับ
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
ครับ
อุ้ย ลาบเป็ดครับ
ครับผม
กินดองลาบหัวขัวไก่บ่เคยมีกินนี่กินเนี่ยแต่ลาบเป็ดกับลาบหมูพี่น้อง เดี๋ยว เอาพอจิ้มพอ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ผมมันขาดบักพริกแล้ว
ทำไม่ได้
แซ่บแซ่บแซ่บ
ขาวไหมไม่มีพริก
เออ
มากินมากิน
เดี๋ยวจิ้มกันครับ
ครับผมไปเรื่อย
มาได้ไม่บอกว่าหยอกเสือก
สองถ้วยพอดีว่าเอาทิ้งมาได้ป่ะ เอาหมดเลยป่ะ ทิ้งไว้ถ้วยหน่อยไหม
เห็นไหม
นี่ถ้วยหน่อยไหม เออ ไม่ได้เนาะมีหน่อยขอไม่หน่อยครับ ครับเขาก็ดับลงไหนบนอลงไหนก็เอาละ
ได้ได้ได้ มันลงกับเขากับงานได้เป็นลงหยัง
นี่ลงยังไงวะ
เอาตะวันเอาเจ้า เจ้าได้เหรอ
เดี๋ยวพอเอาละ คนก่อน
เจ้าได้ เอา จะไปถึงนี้น่ะ
ไปแล้ว
น้ำ
ลูกโดดได้ลูกโดดไหม ลูกโดดไหม
ไปยังน่ะไปเร็วน่ะ
เอาห่างนะมันมีลูกโดดมาต้องเอาลูกโดดมาทำไมมันไม่มันบ่เผ็ด
พริกอ่ะ
เออ พี่น้อง โอ้นะครับเจ้าสาวครับ
เดี๋ยวเขาล้นให้เดี๋ยวเขา
เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวครับพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวโอ้
เอา เออนี่ ติดอีกตัวนี้
มาแล้วครับลูกพี่มาแล้วเดี๋ยวนะ
เอาเลือดอ่ะ
ใส่แล้วบอกเขาขวาซิ
ใช่แล้วพ่อ
นี่นึกว่าจะลืมใส่ข้าวคั่วกินแล้วแล้วมันลืมใส่ข้าวคั่ว
เอาน้ำปลานี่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 น้ำปลาขวดนี้
ก่อนนี้
แล้วไปอีก เออ
โอ้ยตับมาแล้วตับอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวตับอ่ะเห็นแล้ว
ตับ
เอ้ยตับบ่ได้ใช่แล้วตับอ่ะบอกท่ามา
แต่ยังมันรีบไปแล้ว
ไม่กินแล้วมันไหลแล้วกินหมดแล้ว
แม่นบ่
บัวบัวไอ้ไปกักดิ
แม่นบ่แม่นบ่
เปรี้ยวปะเปรี้ยวไปมันเปรี้ยวไป
ไม่มาเอาไปคุณเนาะเรา
หวานดีได้กักอ่ะ
มันเปรี้ยวไป มันเปรี้ยวไปเลยน้ำมาชิมมือ
เข้าไปก็เจ้าไปนะ ตัวนี้มันบดได้
พี่น้องโอ้ยอำเป็ดครับ
เนี่ยบักลันฮักบักอุ้ยไอ้
เออทำไม เฮ้ยผม
บักอุ้ยไอ้เพชรบ้านแพง
หัวเจ้าไปซื้อนี่
กูไปคุมมาเด้อ
ไว้นังพอละ พอละพอละเดี๋ยว
บ่ได้เฮ็ดซอยก็ให้กินน้ำอยู่ดอก
มีอยู่ตัวนึงอยู่อุ้ยไอ้
เออ
บักไอ้ย่างหน้า
โอ้ยถูกไก่เดี๋ยว
กูแอบบักซอก
เอาหมอออกเนี่ย ไปตั้งกลาง
หมดแล้วบ่
อำโอ้ยอำกินของเจ้าติ
ไม่แม่นละ
เอ้ยขอทานแล้ว
ซ่อนซ่อนไปให้ซ่อน เรียบซ่อนอ่ะ
มันบ่เผ็ดไหมมันมีพริก
มาเขาเจ้าอี
นังคุณไงวะ
เอ๊ะแล้วก็เอาไว้นั่นละ
เอาไปหาอยู่
มันคือโอ้เห็นเนาะ
มันบ่มีเลยอ่ะ มันบ่มีเลย
หาปลาดังเลย เจ้าว่าเนาะ
นอนบ่ฟื้น ผมบ่รู้เลยนอน
ไม่ได้ใส่เลย
ยังบ่ได้
ไม่มี อ๋อ
เดี๋ยวก่อน
วันนี้เราคุมได้รับ
เขาแล้ว
อืม จะหลับเลย อืม อ๋อพี่น้อง
ตักก็ไม่รู้จัก ไม่ต้ม
จับนั่นเจ้าภาพเด้อเจ้าภาพต่ำนะ
จะภาพจีจับต้องมา
เด็กน้อยเนาะ
บ่ ถามว่าจับที่ไหนจับที่ไหนเนาะหาไม่เห็นแล้ว แล้วโหลอยู่แล้ว
อืมพี่น้อง
ไม่ว่า
พูดเลย
มันบ่มีพริกไหม
อย่างนั้น
เรื่องตามตับตับใจ
เอาพริกมาเลย
จำเด้อ ที่กูหายวะ
กินห้องกินกิน
เรื่องมันนอนกับคน แต่ยังไงเรื่องงั้นเลยก็รู้มั้ย
เป็นไง
อย่างนอนในบ้านก็นอนเลยรถเปิดนอนหนักขนาด
ตัดไม่พริกออกเผ็ดๆไหมมันนั่น ไม่มีพริกก็ตัด
เจ็ดเฮีย บ่เว้าน้ำหอมมันเนี่ย ดิหย่ำโดนโดน น้องไหนมีของกินเนี่ยเบาสู้ฟังเนอะ เบาสู้น้องดู
นั่น
หย่ำ
อืม อืมอืมอืม โอ้พริกหวานอย่างแต่สีม่วงๆมันเป็นเพชรให้ เดี๋ยวพริกเอ้ย
สีน้ำสีม่วงว่ะ
ว่าพอแล้ว น้ำมันเลย
ม่วง
เอาลูกทุ่งวางอะไรก็กินได้หรอก
เล่นประชาแหละก็เรากินน้ำลายเหี่ยแล้ว
ก็ต้องกินอย่างนั้นมา
ลองที่เรียก
อืม ฝุ่นอำ
เค็มน้ำเลียดเค็มน้ำเหล่าอ่ะ
เอาเลือดใส่เกียร์อีกดิ
นั่นบ่
แม่นปะ
ผู้ใดใส่น้อง
ได้
ลำนึงดิ หน่อยนึงจะจ้อยบอกมาผู้ใดบ่บอกอ่ะ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ขันเลย
เออจากแล้วผู้ใดบอกเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เห็นอยู่
ฮะ
นี่
อันนี้ไม่เข้มเลยเหรอ
ใส่เกียร์
ฮะ อันสุกไม่เข้มเลย
อันนั้นแหละใส่
ฮะ อันนี้ไม่เข้ม
เราเลี้ยงอันนี้ละมั่งเลยเนี่ย
เออเราเรียกกันแล้ว
เราเลี้ยงอันเนี้ย
เนี่ยเรามาแล้วมามาครับ
อยู่หน้าใจอยู่หน้าใจ
อันนี้พ่อเฒ่านี่อันที่ต้องซื้อ เข้าไปแล้ว เอาละ
อืม อืมอืมอืม โอ้ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเดี๋ยว เดี๋ยว
เรากลับมานั่งกิน
เดี๋ยว
เลยเลย มีธุระอยู่นี่
ยิ้มกันครับพ่อ
ธุระอยู่ไอ้พบกัน น้องชายก็
พี่ผม เดี๋ยวพ่อ
กาเกะที่ย่างไปก็ ย่างเขา กินเลย เจ๊
รู้ว่าพ่อไปเก่งยาแล้วมั้ง
กินเลย ย่างได้หาปืนขึ้น
แกะก็มันเป็นไง
ช่วงเนาะ ครับใช่ครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับ ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าปัจจุบันท่านมูพี่น้อง